เอาละครับผมมีคำเตือนนะครับผมจาก เอ่อ พอดีผมเข้าผมอยู่ในกลุ่ม Public Group นะครับผม Bitcoin Crypto Thailand ตลอดนะครับ ก็ จะบอกว่าเป็นคำเตือนอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมอยู่แล้วผมก็เห็นตลอดนะฮะ ใครก็ตามนะครับผมที่เป็นผู้หญิงนะครับผมที่แอดคุณมาใน Facebook นะครับแล้วก็ติดต่อทักทายคุณนะครับผมและเชิญชวนคุณเข้าไปในเว็บไซต์แปลกๆนะครับที่มีการลงทุน Cryptocurrency การลงทุนอื่นๆ หรืออะไรก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งคุณคุณต้องสังวรไว้นะครับผมก็คือว่าไม่ควรเข้าไปหามันนะครับผมเพราะว่าอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือบางคนบางท่านนะครับผมคิดว่าตัวเองนั้น มี วัยวุฒิเพียงพอคุณวุฒิเพียงพอนะครับผมสุดท้ายโดนหลอกหมดตัวนะครับ อย่างรายนี้นะครับสินทรัพย์ผมมีประมาณนี้ครับ ผมอยากถอนแต่ถอนไม่ได้ครับ กระดานเทรดเขาแจ้งมาดังรูปภาพต้องทำยังไงครับ แน่นอนไม่มีชื่อนะครับผมแต่รายละเอียดก็มีแบบโอเปอเรเตอร์นะครับทุกครั้งที่มีแจ้งชำระภาษีจากสรรพากรต้องสรรพากรเงินสดผิดเลย มีการชำระภาษีทุกครั้งก่อนที่จะถอนเหรียญออกจากระบบคุณลูกค้าต้องทำการชำระภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเหรียญที่คิดเป็นเงินไทย สามล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบเก้า ภาษีที่ต้องชำระคือ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทของของคุณลูกค้าค่าภาษีที่ต้องเข้าชำระทุกครั้งมีการแจ้งสรรพากรไม่สรรพากรกดสดไปเลยไม่อย่างนั้นทางสำนักงานจะเรียกเก็บภาษีรายปีย้อนหลัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินทั้งหมดที่หมุนเวียนในบัญชีธนาคารขาดคุณลูกค้า ถ้าคุณเห็นอย่างนี้นะครับผมมันก็ชัดเจนแล้วว่ามันโดนหลอกนะครับผมแต่ผมก็เชื่อแหละครับผมว่า หลายคนมักจะ ผิดพลาดนะครับผมตรงเว็บไซต์นะฮะจะเห็นนะครับผมตรงเว็บไซต์มีชื่อ KuCoin เหมือนกันนะครับผมแต่เว็บไซต์คนละอันกันนะครับผมถามว่าเราสามารถดูได้ที่ไหนบ้างในการที่จะเข้าถึง Exchange ผมเคยบอกหลายครั้งนะครับผมหลายๆรอบผมก็จะบอกหลายๆรอบนะครับผมผมเจอเคสแบบนี้ผมก็จะบอกหลายๆรอบอีกหลายๆครั้งนะครับผมก็คือคุณสามารถนะครับเข้าไปที่ Coin Market Cap ได้นะครับ กระดานเทรดซื้อขายนะครับผมอ่ากดเข้าไปดูมันจะมีการเทรดซื้อขายนะที่โลกใบนี้นะครับผมจดแจ้งไว้อยู่นะครับผมอย่างน้อยก็จะทำให้คุณรู้จักนะครับผมมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่แน่นอนผมใช้คำนี้นะครับผมว่ากระดานเทรดบางกระดานเทรดก็จะล้มหายตายจากไปนะครับผม อย่าง Hotbit Hotbit Token ก็น่าจะหายไปในที่สุดนะครับเพราะว่าทำธุรกรรมต่อไม่ไหวนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสงสารกันนะครับผมสิ่งหนึ่งที่การที่คุณมีเงินใน Exchange ซื้อขายเหรียญใน Exchange นะครับผมมันทำให้คุณปลอดภัยระดับหนึ่งไหมคำตอบคือไม่นะครับผมเพราะแม้แต่ Exchange ไทยที่ได้รับการรับรองของกลตนะครับผมก็ยังชี้หายนะครับผมอย่างซิปนะครับผมเลือดเจ็บๆนะครับผม ก็ว่ากันไปนะครับผมปัจจุบันนี้ผู้บริหารก็ลาออกไปแล้วนะครับผมก็น่าละฮะคนเรานะครับผมก็ได้ประมาณนึงนะครับ ถามว่า แล้วเราจะ ทำยังไงถึงจะปลอดภัยอะล่ะ เราสามารถที่จะย้ายเหรียญนะครับผมย้ายเงินของเราไว้ในกระเป๋านะครับผมซึ่งถามว่าปลอดภัยจริงๆไหมคำตอบก็คือไม่ปลอดภัยครับตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายนะครับผมที่บอกว่าคุณเราสาวเขาสาว MetaMask อย่างเงี้ยสามารถล็อกจะบอกว่าถ้าในอนาคตผมคิดว่าทุกๆกระเป๋าทุกๆ wallet นะครับผมจะต้องล็อกได้หมดแน่ๆนะครับผมเพราะว่าการจ่ายภาษีเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมถ้าเกิดมีการปรับเปลี่ยนนโยบายนะเพื่อตอบสนองต่อประเทศนั้นๆหรือทั่วทุกประเทศในโลกใบนี้นะครับผมก็ว่ากันไปนะครับผมอย่างน้อยที่สุดนะผมคิดว่าการ checklist นะผมใน CoinMarketCap กับตัวกลตนะครับผม เว็บไซต์กลตนะ ไทย Digital Asset นะครับผมจากกลตโดยตรงนะครับผมคิดว่า อันนี้เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นนะครับผมทั้งร่างกฎหมายนะครับตัว Exchange นะครับผม รายชื่อนะครับผมแล้วก็หลายๆอย่างนะครับผมมันจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมถามว่าถ้าคุณเข้าซื้อนะครับผม ในบริษัทที่มันมีการจดแจ้งจดทะเบียนนะครับผมคุณจะรู้สึกปลอดภัยกว่าบริษัทที่ไม่มีการจดแจ้งจดทะเบียนไหมครับ นั่นคือคำตอบที่คุณควรจะต้องรับรู้นะครับผมแล้วก็พยายามแก้ไขนะครับผมบางอย่างให้เกิดขึ้นในความเป็นจริงให้ได้นะครับผมไม่ใช่อยู่ในโลกของนิทานนะครับผมไม่ชอบนะครับ โอเคครับผมคิดว่าทั้งสองส่วนนี้จะทำให้คุณได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นได้แน่นอนนะครับโอเค แล้วก็ผมก็คิดนะครับผมว่าคงจะเจอแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีทางหมดไปง่ายๆนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ เป็นเรื่องปกติมากๆนะเนี่ยก็จะมีอย่างเงี้ย เอ่อถามผู้รู้นะครับแต่ถอนไม่ได้ต้องจ่ายภาษีเงินได้ไม่มี exchange ไหนนะครับผมที่ต้องจ่ายภาษีเงินได้นะครับผมถ้าคุณต้องจ่ายคุณต้องมาจ่ายที่ประเทศไทย ยื่นตรงสรรพากรนะครับผมแน่นอนเรื่องพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงในครั้งหน้าๆนะครับ โอเคครับในส่วนของความเห็นนะครับผมคนเรามีเยอะกูละงงนำคนพวกนี้ ความโลภนี่อันตรายจริงๆ เอ่อบินวันไหนครับแอดไม่ช้าก็เร็วนะครับสำหรับสำหรับตัว FinTouch FinTouch นะครับผม ตัว FinTouch นะครับผมพยายามหาเงินนะครับผมเข้าสู่ระบบนะครับผมซึ่งผมก็เชื่อนะครับผมก็จะมีพวกเย้ยวๆออกมานะครับผมเรื่องการจดทะเบียนนะครับผมด้วยชื่อไม่มีมอร์แกนแล้วหรือเปล่าครับอ่าก็จะมีการพูดอย่างนั้นอ่าเขาจดทะเบียนไม่หมายไม่มีคำว่ามอร์แกนแล้วนะครับ คุณพึงสังวรอย่างหนึ่งไว้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะที่มันตั้งต้นนะครับผมสารตั้งต้นที่มันเลวทรามนะครับผมสารต่อมาไม่มีทางมีความมีความรอดนะครับผมบอกคำนี้แล้วกันนะแต่ผมเชื่อนะครับผมอย่างหนึ่งนะครับว่าพวกขัดผลประโยชน์กับผมนะก็มีเยอะนะก็ไม่มีปัญหาฮะสบายๆครับเจอกันได้นะครับผมไม่มีปัญหานะ เพราะว่าไอ้พวกขัดผลประโยชน์กับผมนะครับผม ไม่ใช่ต้องบอกว่าผมไปขัดผลประโยชน์เขาใช่ไหม ส่วนใหญ่นะฮะ เก้าในสิบนะฮะหายหมดแล้วนะฮะ ไม่มีคนไหนที่กล้าสลอดมาคุยกับผมต่อเลยนะฮะ คุณต้องรู้อย่างหนึ่งนะครับผมว่าถ้าผมลงอะไรก็ตามนะ ผมมีก๊อกสองและสามและสี่นะครับผม ผมอะ ไม่ชอบอย่างหนึ่งนะครับผมคือคนที่เลวระยำบัดซบนะครับผม ถ้าตัวคุณเองนะครับผมไม่มีความรู้ด้านการเงินนะครับผมไม่ว่าไม่ผิด ศึกษาได้ แต่คนที่มีความรู้นะครับผม แล้วหลอกคนอื่นนะครับ ผมใช้คำว่า สัตว์นรกนะครับผม ผมพูดนะหลายครั้งนะครับในหลายๆในหลายๆคลิปนะ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะ ยินดีนะครับผมกับคนที่มาพูดนะครับผมว่าทุกทุกคนน่ะผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะรวยนะครับผมอยากจะรวยเร็วนะครับผม สิ่งที่รวยเร็วทำได้ครับ รวยเร็วทำได้ ในโลกใบนี้การทำให้รวยเร็วเป็นไปได้ครับผม แต่การที่คุณจะรวยโดยที่คุณไม่เบียดเบียนคนอื่น คุณจะรวยโดยการที่คุณไม่หลอกลวงคนอื่น คุณจะรวยโดยการที่คุณไม่ทำลายคนอื่น มันคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในโลกใบนี้นะครับผม ถ้าคุณอยากรวยโดยการที่ชักชวนคนอื่นเข้ามาในวงของคุณ คุณทำไปครับผมอย่าเสือก ใน YouTube ช่องผม ผมมีข้อมูลครบมากกว่าที่คุณคิดนะครับผมถ้าผมกล้าพูดนะครับผม ผมกล้าถล่มนะครับ ก็แน่นอนนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เชื่อแหละครับผมว่ายังมีคนที่เลวระยำบัดซบนะครับผมอยู่ในโลกใบนี้อยู่เสมอนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อเสมอนะครับผมว่า คนพวกนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คงจะตายโหงตายห่าไปในที่สุดนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องกดติดตามกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ